วันนี้เราอยู่โซนไหนของเขาใหญ่ครับ
วันนี้ซ่าอยู่ที่โซนเขาวงนะคะอยู่ตำบลหนองน้ำแดง
ครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูที่ดิน เป็นแปลงด้านหลังคุณดาซ่า
ค่ะก็จะเป็นที่ดินแปลงเล็กๆไม่ใหญ่มากกำลังพอดีค่ะเนื้อที่2 ไร่ 2 งานด้านหลังของซ่านี้นะคะ
เอกสารเขาเป็นอะไรครับคุณดาซ่า
เอกสารสิทธิ์เขาเป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ
ครับจะเห็นว่าตัววิวด้านหลังก็จะเป็นวิวเขานะครับ
ใช่ได้วิวเขาเดี๋ยวเราค่ะ
แล้วก็ ตัวที่ดินก็ติดถนนเส้นนี้นะเป็นถนนลาดยาง นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้าน นะที่น่าจะมาสัก 2-3 หลังนะครับ มีคุณอาซาเดินไปดูหน่อยครับ
ค่ะ เดินตามซ่ามานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็มีเพื่อนบ้านนะคะไม่ได้อยู่แบบเปลี่ยวๆไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วก็ข้อดีของเขานะคะคือเขาอยู่ติดถนนลาดยาง
ฝั่ง ครับ
เส้นนี้เลยนะคะคือหน้ากว้างเขาอะกว้างมากเลยตั้ง40 เมตรนะคะ
ความลึกเท่าไหร่ครับคุณอาซา
ความลึกเนี่ย99 เมตรค่ะแล้วก็
99
99 เมตรค่ะ
ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ครับ
ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเล 444 เมตรเลยนะคะ
ก็ถือว่าดีนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคฝั่งนี้เป็นเพื่อนบ้านนะครับซึ่งก็ มีอยู่ประจำนะ
ค่ะ
แล้วก็ รั้วตรงนู้นก็จะเป็นอีกหนึ่งหลังนะครับ
ใช่ค่ะก็มีเพื่อนบ้าน
แล้วก็มุมไกลๆนู่นก็กำลังสร้างบ้านอีกหนึ่งหลัง
กำลังสร้างบ้านด้วยใช่ค่ะ
ครับ
ก็คือแปลงนี้เขาอยู่ต้นๆคือเข้าออกก็สะดวกมากเลยนะคะ
เราวิ่งออกไปถนนเส้นหลักเนี่ยเส้นเขาวงนี่ประมาณกี่กิโลครับ
จากหมู่บ้านเขาวงเข้าซอยมาถึงที่นี้นะคะ650 เมตรเท่านั้นเองค่ะ
ถือว่าทำเลดีนะครับแล้วออกไปตรงถนนเส้นผ่านศึกกุดค้าเท่าไหร่ครับ
เส้นผ่านศึกกุดค้าประมาณ 7.5 กิโลค่ะ
แล้วก็ไปธนรัตน์เท่าไหร่ครับ
ธารรัตน์เนี่ย 8.5 ค่ะ
8.5 นะครับก็ถือ่ว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลที่น่าสนใจนะครับซึ่งก็ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ
ใช ใช่
โฉนดคุดแดง2 ไร่
สองงาน
2 งานนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเควิวนี้ถือว่าดีนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ตัวที่ดินหันหน้าไปทางทิศไหนครับคุณอาซ่า
ตัวที่ดินด้านหน้าของซ้ายเนี่ยเป็นทิศใต้นะคะส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นทิศเหนือค่ะ
ทิศใต้นะครับ จริงๆก็มีวิว
นี่
เขาทั้งสองฝั่งนะถ้าเราไปยืนท้ายแปลงก็จะเห็นเขาฝั่งทางทิศใต้
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าฝั่งทางทิศใต้น่ะมันก็จะเป็นเขาสลับซับซ้อนที่สวยแล้วด้านหลังเนี่ยเราก็จะมองเห็นเขาอีกลูกหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ชัดเจนยิ่งขึ้น ครับเดี๋ยวเราดูภาพมุมสูงประกอบกันไปด้วย
อ่าใช่ค่ะ
นะครับ โซนนี้เขาวงขึ้นตำบลหนองน้ำแดง
หนองน้ำแดงค่ะ
อำเภอปากช่องนครราชสีมา
อ่าใช่ค่ะ
คุณดาซ่าสรุปให้ผู้ชมฟังหน่อยครับ
ได้เดี๋ยวซ่าจะสรุปให้ฟังนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์เขาเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 2 ไร่ 2 งานนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องเขาเรียกโซนนี้เรียกว่าหมู่บ้านเขาวงนะคะ แล้วก็เข้าออกก็สะดวกไม่ได้ไกลอย่างที่คิดนะคะ ก็เปิดขายอยู่ที่ราคาไร่ละ 4 ล้านบาทนะคะลูกค้าท่านใดก็อยากจะเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อซ่าได้เลยซ่าก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะเดี๋ยวซ่าขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย